สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนูของหวานนะครับ สาคูเปียกทรงเครื่องครับ วิธีทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก น่ารับประทานมากๆครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตั้งน้ำเปล่า ใส่ใบเตยลงไปครับ จะใช้น้ำมะพร้าวผสมกับน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ต้มไปจนน้ำเดือดครับ เราก็นำใบเตยขึ้น จากนั้นใส่สาคูลงไปครับ ใช้ไฟปานกลาง คนไปเรื่อยๆจนเป็นตากบครับ พอสาคูเป็นตากบแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ถ้าชอบทานหวานจะใส่เพิ่มมากขึ้นอีกก็ได้นะครับ ระหว่างที่เทน้ำตาลอีกมือหนึ่งก็คอยคนไปด้วยนะครับ น้ำตาลละลายแล้วใส่ข้าวโพดต้มฝานเอาแต่เม็ด เผือกนึ่งหั่นเต๋า แห้วต้มและแปะก๊วยต้มตามชอบครับ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆครับ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ พอเดือดอีกครั้งก็ปิดไฟได้เลย เปิดเตาเติมหัวกะทิลงไปครับ ใบเตยหนึ่งมัด ใส่เกลือป่นนิดหน่อย คนให้ละลายครับ กะทิเดือดขอบหม้อก็ปิดไฟได้ไม่ต้องให้แตกมันครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ ใส่เครื่องเยอะๆสีสันสวยงามครับ ราดหน้าด้วยน้ำกะทิ มากน้อยตามชอบเลยครับ น่ารับประทานมากครับ ครบเครื่องและได้รสชาติตามที่ต้องการ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ